สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินตำแตงกับอ้วนนะคะ วันนี้ตำแตงกินอีกแล้ว แล้วก็มีไก่ทอดยั่วๆนะคะ นี่ไก่ทอดยั่วๆนะคะ วันนี้เพื่อนๆมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยอ่ะอีกแล้วมีเรื่องเล่าอีกแล้วทุกวันเลยอ่ะ เมื่อกี้อ้นทอดไก่ใช่ไหมทีเนี้ยน้ำมันมันหกแบบมันแบบพลาดมือยังไงไม่รู้ว่าไปโดนหม้อน้ำมันแล้วมันหกใส่แก๊ส มันหกใส่เตาใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วทีเนี้ยไฟมันพุ่งแบบว่าแบบ พุ่งแบบเหมือนไฟไหม้แบบอุ้ยทำไงดีวะถ้าไฟไหม้ห้องเขาจะทำยังไงดี โอ้ยเพื่อนๆ ตกใจมากเลยอ่ะเจ้าของห้องกลับมาด่าโอ้ยแน่เลยอ่ะ ได้กลิ่นน้ำมันไหม้แล้วทีนี้แบบ มันเช็ดไม่ออกอ่ะมันเป็นคราบแก๊สมันเป็นคราบน้ำมันในแก๊สอ่ะ แล้วมันเช็ดไม่ออกค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนี่ยโดนนางด่าแน่เลยเนี่ยนางกลับมา กินไม่แซ่บเลยเพื่อนๆกะว่าจะกินแบบแซ่บๆสักกันหน่อย กลับเป็นว่าเฮ้ยกลัวนางด่าแบบเพราะว่านางแบบถนอมห้องตัวเองมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงยอมรับผิด เนี่ยค่ะเพื่อนๆอุตส่าห์แบบตั้งใจว่าจะกินแซ่บๆที่ไหนได้ ทำไฟไหม้เกือบไหม้ห้องอ่ะ มานะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเผื่อว่า วันนี้เจอเรื่องร้ายๆเดี๋ยวก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามา อร่อยมากเลยเพื่อนๆไม่เคยรู้เคยกินแบบ มอคโคลี่ดิบไหมคะ มันแทนผักกระเฉดได้คือรสชาติแบบบ้านผักกระเฉดเลยนะเพื่อนๆกินแล้วแซ่บมาก อร่อยกินแล้วรสชาติแบบว่าเป็นแบบ แก้ขัด อร่อย ไก่ทอดแซ่บๆเสียดายอ่ะไม่มีข้าวเหนียว นางใกล้จะกลับมาแล้วแหละเพราะว่าวันนี้นางไปทำงานตั้งแต่เช้าอ่ะ โดนได้แล้วเพื่อนๆ ดูดนิ้วแล้ว ไม่ได้เอาไวน์มาจากที่ทำงานเสียดายเพราะว่าหิ้วของหนักมาก วันนี้ อย่างน้อย สิ่งดีๆก็เข้ามานะคะเพื่อนๆวันนี้อ้นก็คือแบบได้ของฟรีได้ของกินฟรีนะคะมีคนเขาแบบซื้อให้อ้นกลับมากินที่บ้าน <laughs> ก็คือว่า คนแก่มีอายุนี่แหละค่ะเป็นลูกค้าแต่ว่านางสงสาร อ้นก็พูดแบบ ฉันไม่ค่อยได้งานเลยช่วงนี้งานไม่ค่อยมีนางก็เลยอยากช่วยเหลือด้วยการแบบว่า ซื้อของกินให้ก็คือแบบว่า แต่ว่านางไม่ได้ซื้อมาให้เรานะ นางนัดเราให้ไปที่หน้าซูเปอร์แล้วนางก็แบบ ซื้อของให้แบบว่าให้เราไปเลือกเองแต่อ้นเนี่ยไม่ทันตั้งตัวไม่ทันที่จะคิดว่าอยากได้อะไรขาดเหลืออะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆอ้นก็เลยแบบ แบบด่าๆใช่ไหมอ้นก็ไม่รู้จะเลือกอะไรอ้นก็จะเลือกเฉพาะพวก ไวน์พวกอาหารเช้าแล้วก็เนื้อแล้วก็แบบไส้กรอกแล้วก็ชีสนะคะอ้นชอบกินอ้นก็คือเลือกไว้ก่อนอะ พวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบแน่ใจนะว่าเธอจะซื้อให้ฉันทำไมเธอต้องซื้อให้ ก็ฉันอยากจะช่วยเหลือเธอคือว่า เขาบอกว่าอ้นนะดีกับเขาอ้นแบบว่า เอาใจใส่เขาก็คือว่าแบบ เขาก็คิดกับเราแค่เป็นลูกหลานคนหนึ่งเนาะเพราะว่าแกไม่มีลูก แกไม่มีลูกนะคะเพื่อนๆแกก็เลยแบบว่าเห็นเราเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง เขาก็เลยแบบ อายุก็มากแล้วแหละเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเพราะว่าแกก็แบบเป็นรุ่นปู่แล้วอะ เป็นรุ่นปู่รุ่นตาตาทวดแล้วอะแกก็คือแบบช่วยเหลือทุกคนไม่ใช่ช่วยเหลือเฉพาะอ้นนะคะเพราะว่าแกมีแบบลูกหลานเยอะแยะมากมายแล้วแกแบบช่วยเหลือลูกหลานแกทุกคน ก็คือว่า เจอคนดีก็ดีไปให้เพื่อนๆเขาช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน แทนที่เขาจะให้ตังค์อ้นเนาะ <laughs> งกอีกเขาอุตส่าห์ซื้อให้ยังคิดว่าอยากให้ตังค์อีก ก็คิดว่าเขาก็มีน้ำใจก็ขอขอบคุณที่เขาอุตส่าห์แบบซื้อของให้กินแบบว่าต่ออายุไปอีกนานนะเพื่อนๆก็คือแบบได้กินแบบเป็นอาทิตย์เลยนะ วันหลังถ้ามีคนมาเสนอให้แบบนี้อีกนะ ช็อปทุกอย่าง <laughs> ขอไปช็อปแบบ อะไรที่แบบว่า ของมันแพงอ่ะ แต่ว่าก็หมดเยอะนะอ้นซื้อหม้อมาด้วย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คนก็ไม่รู้จะแชร์อะไร วันนี้ก็มากินส้มตำแต่ว่า กินไม่แซ่บ เพราะว่าอ้นทำความผิด ความผิดก็คือว่าอ้นทำแบบครัวไหม้ไง เสียดายนะ ขาดแจ่ว กับข้าวเหนียวถ้าได้มาแบบแซ่บเลยอะ อยู่ห้องสองคนก็เหมือนอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่า ทำงานคนละที่แล้วก็กลับมาไม่ตรงเวลา อยู่ไม่ตรงกัน บางวันก็ไม่ได้นอนนี่ บางวันเพื่อนก็ไปนอนอีกห้องนึงก็คือแบบ มีอีกที่หนึ่งเนาะบางวันอ้นก็ไปนอนกับที่อื่นไม่ได้นอนห้องเนี้ย ไม่ได้ค่อยกลับมาเจอกัน มาคุยกันคุยแป๊บเดียวก็แบบ คุยแป๊บเดียวก็ต้องเข้านอนแล้วเพราะตอนเช้าก็ต้องตื่นทำงานอีกเนาะเพื่อนๆก็คือไม่ค่อยมีเวลา ก็คือแบบ มีห้องก็มีไว้นอนเฉยๆอะ แต่ดีเพราะว่าช่วงนี้อ้นไม่มีงานไง อ้นก็เลยมีเวลาได้มาทำกับข้าวแบบกินทุกวัน ปกติถ้างานเยอะก็คือจะซื้อพวกอาหารสำเร็จรูปเนาะมากินแบบว่า คือว่าเหนื่อยแล้วอะแล้วก็เอาแบบว่าอาหารที่ว่ากินแล้วอิ่มแล้วก็คือแบบ นอนพักผ่อนเอาแรงทำงานต่ออีกวันนะคะ มา อร่อยมากเลย แซ่บมาก กุ้งสดนะคะเพื่อนๆกินตำแตงต้านโควิด เพราะว่าโควิดมันไม่กล้ามาทำร้ายร่างกายเราเพราะว่า มันกลัวเผ็ดมันกลัวความร้อนแรงของพริกเผ็ด วันนี้อ้น ใส่พริก10 เม็ด ร้อนแรงสุดๆ อร่อย ถ้ามีเพื่อนกินเพื่อนแย่งกินนี่จะอร่อยกว่านี้อีกนะ ขนาดกินคนเดียวยังอร่อย
Iba a estar tan nerviosa, pero
ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว ไม่รู้จะได้จัดปีใหม่หรือเปล่าปีนี้เพราะว่า เขาห้ามรวมญาติรวมอะไรกันเนาะ ก็มัน ขี้เกียจไปต่างจังหวัดด้วยอ่ะ ทุกวันอาทิตย์อ้นก็จะกลับไป อีกจังหวัดหนึ่ง วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์บางครั้งก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์ กลับไปหาลูกชาย วันนี้ตำอร่อยนะ แต่ว่าไม่ค่อยแซ่บเพราะว่า กังวลเรื่องห้องครัว <laughs> นะคะเพื่อนๆจะทำยังไงดีเนี่ย ทำห้องครัวไหม้เลย ตั้งอีกแล้วนะคะวันนี้มาแบบสไตล์บ้าบอคอแตกมากเลยเพราะว่า วันนี้แบบว่านั่งทั้งวันจนหลังแข็งหลังขดหลังงอค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้งานเลยแล้วก็จะมารีวิววันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะซื้อกับข้าวให้อ้นไว้กินเพราะว่าอ้นชอบบ่นว่าไม่มีอะไรกินข้าวหรือว่าไม่มีอะไรกินใช่ไหมคะผู้ใหญ่ใจดีหรือคุณลุงใจดีนะคะก็ซื้อกับข้าวให้อ้นก็คือนัด ก็คือจะให้ตังก็ไม่ให้นะคะเพื่อนๆบอกว่าแต่ฉันช่วยเหลือเธอแบบเป็นอาหารดีกว่าเพราะว่าแบบเธอได้กินเธอได้แบบว่าได้อยู่รอดใช่ไหมคะเขาก็เลยให้อ้นแบบว่าไปเลือกกับข้าวเลือกอะไรเองว่าอ้นน่ะจะกินอะไรแต่แบบก็คือไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพื่อนๆแบบไปแบบ นัดหน้าเจอหน้าช็อปหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตบอกว่าเนี่ย ปะเข้าไปซื้อ กับข้าวเข้าไปซื้อทำไมฉันมีกับข้าวเต็มนะอ้าวฉันจะช่วยเหลือเธอไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็เลยแบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรวันนี้อ้นก็เลยจะมารีวิวนะคะว่าอ้นเลือกอะไรมาแบบว่าไร้สาระแล้วก็หมดเยอะมากเลยก็ประมาณ 40-50 50-60 ยูโรนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเอามาไม่หมดเพราะว่าแบบหนักมีแต่ของหนักๆก็คือแบบอ้นเลือกไวน์แบบ เห็นแกดื่มใช่ไหมเป็น นางลำยองขี้เมา <laughs> ก็เลยแบบเลือกไว้2ขวดไว้2ขวดนั้นก็ปาไปเกือบ20ยูโรแล้วค่ะเพื่อนๆอ้นก็เลยแบบว่าเอองั้นไม่รู้จะกินอะไรงั้น เอาแบบว่าของที่จำเป็นแล้วเราก็กินแบบว่าเราชอบแล้วกันเนาะอ้นก็เลยเลือกหม้ออะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ที่บ้านแบบว่าหม้อใบนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมคะเพื่อนๆ อ้นจะสามารถเอามาทอดแล้วมันจะไม่กระเด็นน้ำมันมันจะไม่กระเด็นออกข้างนอกเนาะเพราะว่าถ้าแบบทอดกระทะหรือว่าจะทอดแบบไก่ทอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมปีกงปีกไก่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกระเด็นเลอะเทอะแบบอ้นก็เลยตัดสินใจเลือกอันนี้มาเพราะว่ามันทำได้ทั้งซุปแล้วก็เอามาทอดแบบอย่างนี้นะคะโอเคนะคะชิ้นแรกนะคะเนี่ยและชิ้นต่อไปอ้นเป็นคนชอบกินชีสค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือไว้กินเล่นแบบว่ากินเล่นกรุบกริบเนาะเวลาเปิดตู้เย็นมาไม่รู้จะกินอะไรเปิดชีสนี่กินนะคะมันอร่อยดีมันนิ่มๆนุ่มๆแล้วก็เหมือนขนมแบบมันๆนะคะ แล้วก็ ซื้ออะไรฮอทดอกค่ะเพื่อนๆฮอทดอกฝรั่งเศสนะเอ้ยฝรั่งเศสฮอทดอกเยอรมันนะคะฮอทดอกยี่ห้อนี้อร่อย มันก็ซื้อไว้กินเผื่อวันไหนอยากกินยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามายำเอามากินอะไรได้ใช่ไหมคะ ส่วนชิ้นต่อไปแถมแซลมอน เพราะว่าชอบกินปลาแซลมอนมากชอบกินซูชิชอบกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะปลาแซลมอนตัวนี้อ้นก็เลยเอาแบบไว้มากินกับสลัดหรือว่ามากินแบบว่า กินดิบกินซูชิอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเอามากินได้อันนี้ก็คือมีประโยชน์ แล้วก็คามอนนะคะอันนี้ก็คือคามอนก็คือแฮมนะคะแฮมสไลด์นะคะก็คือไว้กินกับขนมปังอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะแต่ว่าอ้นเอามากินเล่นค่ะเพราะว่า ไม่กินอาหารเช้าก็คือไม่กินอยู่แล้วขนมปังแบบว่าแซนด์วิชอะไรอย่างนี้เนาะอ้นก็จะกินแบบว่าแฮมเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนออกไปทำงานหรือว่าไปกินที่ทำงานก็ได้ ส่วนอันนี้นะคะ เนื้อจะเอามากินเอามาทำสเต็กเดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้อยากกินสเต็กไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังอยากกินของแซ่บๆอยู่นะคะว่าไม่รู้จะทำอะไรกินก็คือซื้อมาไว้แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้กินวันหลังก็ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องกินวันนี้เลยเนาะคะ <coughs> ภูมิใจนำเสนออันนี้นะคะก็คือซีเรียลอาหารเช้าไว้ดื่มกับนมตอนเช้าหรือวันไหนไม่มีอะไรกินก็เอามาขบเคี้ยวกินเล่นได้ค่ะก็คืออันนี้ค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากแล้วก็ กาแฟคาปูชิโน่ไว้ดื่มตอนเช้าถ้าวันไหนตื่นเช้าหรือไม่อยากไปกินที่ทำงานก็นั่งดื่มที่บ้านก่อนออกไปทำงานชิลๆเนาะ แทมแล้วก็ ชานะคะเป็นชาขิงแล้วก็ชาขมิ้นนะคะอ้นก็ซื้อเอามาชงไว้ดื่มแบบว่าเวลาแบบ อยู่บ้านว่างๆก็จะมีฟีลอยากกินดื่มชากาแฟอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลือกเอาชามาด้วย แล้วก็หำแฮม เพื่อนๆคะอันนี้มันเป็นของโปรดที่อ้นชอบมากเลยในบรรดาแบบว่าที่อ้นเลือกมาก็คือแบบภูมิใจนำเสนอเป็นชีสนะคะ เพื่อนๆแบบว่ามันอร่อยเอามาทาแล้วกินกับเนื้ออะไรนี้ก็ได้ แต่ว่านะชอบทามาป้ายแล้วก็มากิน แล้วก็ แถมนี่ค่ะเพื่อนๆชีสเพราะว่าเป็นคนชอบกินชีสมากแล้วก็แบบอุ้ยอันนี้มันก็คือจะแตกต่างกันเนาะอันนี้มันจะออกนิ่มๆส่วนอันนี้มันก็จะแข็งๆเพื่อนๆรู้ไหมเนี่ยมันแพงก็ แพงก็ไม่แพงมากนะคะก็แค่ประมาณ4ยูโรกว่า4ยูโรก็2อันนี้ก็8ไปแล้วอะ มันเยอะมากกว่า70นะเนี่ยแล้วก็อันชัวรี่นะคะเพื่อนๆอันชัวก็คือปลานะคะปลาแช่ในน้ำมันก็คือแบบว่าอร่อยปลาร้าสเปนนี่แหละค่ะเพื่อนๆเอามากินกับส้มตำหรือมากินกับสลัดอะไรเงี้ยอร่อยมาก นี่นะคะเพื่อนๆก็อันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาร้าที่พี่คนไทยเขาทำมาให้กินก็คือแบบ มีแต่ของแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้อ้นก็คือต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นนะคะที่ช่วยเหลือในเรื่องการกินและอาหารของอ้นเนาะก็คืออย่างน้อยก็ยังมีคนที่มีน้ำใจและก็คืออยากช่วยเหลืออยากแบบว่าสงสารแทนที่จะให้เงินแต่ให้เป็นกับข้าวอย่างนี้ก็คือดีใช่ไหมคะเพื่อนๆวันนี้อ้นก็ไม่มีอะไรจะรีวิวใช่ไหมคะอ้นก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่าคนที่นี่เขาก็มีน้ำใจต่ออ้นเหมือนกันเนาะเราทำดีเราก็ต้องได้ดีสิ่งที่ดีก็ตามมาทีหลังใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าหากว่าเราคิดดี สิ่งดีๆก็จะย่อมตามมาหาเราตลอดอยู่แล้วอะ เพราะว่าเราก็คือไม่เคยที่จะแบบคิดไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นเนาะเราก็คือแบบว่าพูดดีคุยดีแล้วก็ใครดีมาก็ดีกับใครร้ายมาเราก็เงียบไม่ตอบโต้ก็แค่นี้ค่ะจบส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะผลกรรมก็จะตามมาเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องให้กรรมแบบว่าตามมาทีหลังหรอกเพราะตามกรรมอ่ะมันจะมาเห็นในชาตินี้เดี๋ยววันหลังอ้นจะมาคุยเรื่องบุญกรรมนะคะว่ามันมีจริง โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้อ้นก็มารีวิวของกินแค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้นเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย